ไงบ้าง
มีดราม่าอะไรนะพี่
ซื้อรถ ทำไมไม่ซื้อแบรนด์ไปเลยเบนซ์ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยยี่ห้อไป้เลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ โอ จะบอกว่าลิลลี่เป็นเด็กที่มัธยัสถ์แหละ
อืม
นางจะเป็นคนที่กลัวกลัวอะไรที่เกินตัวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบเอาที่เขาผ่อนไหวเอาที่เขาแบบว่าสบายใจไม่เครียดมากอะไรเงี้ยหนูก็ถามว่าเออแล้วไม่อยากขับอะไรที่มันแบบเบนซ์หรออะไรหรออะไรเงี้ยหนูก็ support ได้นะแต่เขาบอกว่าไม่เขาอยากแบบเติบโตด้วยตัวเองเหมือนแบบพี่เจอะส่งเขามาเยอะแล้วเขาอยากแบบเติบโตในความเป็นเขาแล้วก็ให้เขาแบบเรียนรู้การเป็นผู้ใหญ่ในฉบับของเขาเองอะไรเงี้ยค่ะ
หลายคนก็สงสัยว่ารถที่เจนนี่ซื้อให้อยู่นะ
อยู่ที่เจนนี่ใช่ค่ะอันนั้นจริงๆมันก็ไม่ใช่รถลิลลี่เสมอไปมันเป็นรถครอบครัวค่ะที่ทางครอบครัวเคยตั้งใจจะซื้อให้แต่พออยู่ไปเรื่อยๆลิลลี่เขาบอกไม่ตอบโจทย์เล็กบ้างขับยากบ้างแข็งแข็งบ้างก็เลยแบบไม่เอาละ สุดท้ายมาอยู่ที่พวกเราแล้วเราก็ได้ขับไหม
นะ
ไม่ค่ะไม่ได้ขับ
ถือว่าน้องสาวเราก็โตขึ้นอีกแบบระดับหนึ่ง
โตขึ้นค่ะลิลลี่โตขึ้นเยอะเลยโตตามมาจากเจนนี่เลยแต่ก็ยังมีวุฒิภาวะบางอย่างที่ เขาอาจจะต้องปรึกษาเจนนี่อยู่บ้าง
อย่างเวลาเราโพสต์เตือนเขาหรือโพสต์ที่แสดงความคิดเห็นนะบางคนก็มองว่าแรงไปลิลลี่เขารู้สึกยังไงบ้างกับบางอย่าง
หมายถึงเจนนี่หรือแฟนคลับคะ
หมายถึงเจนนี่เวลาเราโพสต์ให้เรื่องลิลลี่อะว่าลงอยู่กันแต่งนี่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเขาก็เห็นด้วยกับคำพูดหนูนะคะเขาก็ไม่ได้ต่อต้านแล้วก็เหมือนหลังบ้านเขาก็ถามหนูตลอดว่าพี่เจนอันนี้แบบโอเคไหมเหมาะสมไหมหรือว่าแรงไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ลิลลี่เขาก็ยังมีความเป็นตัวของตัวเองเวลาที่แบบคุยกับแฟนคลับเนาะเขาก็ไม่ได้เจอสื่อเยอะเหมือนเราเขาก็จะมีความเป็นลิลลี่ที่อาจจะมีห้าวๆนิดหน่อยแต่ว่าจริงๆเขาเป็นเด็กน่ารักค่ะ
อืม อืมอืม อืมคิดว่าเขาตั้งรับได้มากับความดราม่าที่มันเริ่มโตตามวัยเข้ามา
ได้บ้างไม่ได้บ้างถ้าไม่ได้จริงๆจะโทรมาแต่ถ้าได้ก็ปล่อยผ่านค่ะ
อืมพอมันไม่ได้เราให้กำลังใจน้องยังไงบ้างด้วยความที่เราก็ฝ่ามาทุกดราม่า
จะปรึกษาบางเรื่อง เอาจริงพูดเสมอว่าให้ดูพี่เป็นตัวอย่าง พูดตลอดว่าให้ดูเจนนี่เป็นตัวอย่าง บอกลิลลี่โอเคโดนด่าเหรอโอ้ของพี่หนักกว่านี้จ้ะอะไร
อืม
แต่ก็ผ่านไปเนาะ อ่ะมาที่บางยิวบ้างดีกว่า จัดปาร์ตี้วันเกิดไปครบรอบกี่ปีครับปีนี้
26 ปีครับ
26 ปีเป็นไงบ้างมาภรรยาเซอร์ไพรส์อะไรบ้างคะ
20 นี่นาฬิกาครับ
เอ้ย
นาฬิกาเรือนเดียวเหรอ
เอ้ย
เอ้ย
พี่ คนเราต้องมีกี่เรือนนะ
เพื่อมีเซอร์ไพรส์อย่างอื่นไงอะไร
อ๋อไม่มีค่ะเขาแต่เขาซื้อของขวัญให้ตัวเองนะ
ถ้า
ซื้ออะไรปีนี้
รถ
รถครับ รถมาแต่ง
แต่
รถในฝัน
รถในฝันเป็นยังไงบ้างครับพอ ให้ของขวัญตัวเองรางวัล
ก็มีความสุขแค่ตอนที่กำลังจะซื้อตอนซื้อเสร็จวันแรกแล้วก็วันที่สองก็ เฉยๆ
เพราะว่าอะไรรู้ปะเมียท้องลูกหนึ่งลูกสองมันก็คำว่ามัสแตงมันก็นั่งแบบค่อนข้างวัยรุ่นนิดนึงอะค่ะแต่ว่าเขาพูดกับหนูตลอดว่าเออถ้าวันหนึ่งอะแบบถ้าทุกอย่างพร้อมอะไรเงี้ยเขาอยากซื้อได้ไหมเขาเคยขอมาตลอด
มันคือความคันนะแบบว่ามัน
ความฝัน
ใช่คือเหมือน
ความคัน
เราเหมือนเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งที่แบบสร้างตัวมาแล้วแบบว่าแล้วผมยับยั้งตัวเองมาตั้งนานแล้วตั้งหลายปีแล้วแบบว่าพยายามสร้างให้ คนรอบข้างให้ครอบครัวให้แบบทุกอย่างมันพร้อมก่อนถึงจะแบบตอบสนองตัวเองแล้วแบบปีนี้ผมรู้สึกว่าเอ้ย มันจะเป็นวันเกิดเฉยๆแบบมันผมไม่รู้สึกตื่นเต้นอะไรไงผมก็เลยหาอะไรตื่นเต้นให้ตัวเองก็เลยแบบ ซื้อดีกว่าซื้อไปเลยอย่างเงี้ย ก็นี่นะครับซื้อเสร็จแล้วมันก็แค่นั้นมันก็หายอยาก
พยักหน้าแล้ว
ค่ะ
เดิน
ตามละเออ
พยักหน้าแล้ว
ตามรอยเมียชอบ
เอ
ใช่
ซื้อสด
อ
แต่ว่าไม่ต้องแบบว่าคอมเมนต์ว่าเอ้ยสรรพากรเข้าหน่อยนะมันไม่กี่บาทมันไม่แพง
เออ
มันไม่ใช่รถแบบว่าหลักสิบล้าน
อย่างนอกจากซื้อนาฬิกาให้แล้วเราอวยพรสามีเรายังไงบ้าง
ใช่ จริงๆก็ขอให้เขามีสติค่ะพอเรามีลูกสองเราก็พูดกันเสมอว่าเราต้องดูแลสุขภาพร่างกายให้อยู่กับลูกได้นานที่สุดเพราะว่าถ้าใครคนใดคนหนึ่งป่วยอะไรเงี้ยมันจะมีผลต่ออนาคตของลูกเราตอนนี้เราสองคนคือคิดเสมอว่าเนี่ยพอท้องปุ๊บสิ่งที่เขาทำได้คือเขาเลิกบุหรี่นะเขาไม่เที่ยวนะไม่ดื่มแอลกอฮอล์อะไรเงี้ยซึ่งทำให้เราเห็นว่าเราก็พร้อมที่จะ
เขาไม่เที่ยวตั้งนานแล้ว
อ๋อขอโทษค่ะ <laughs> ก็พร้อมที่จะเป็นพ่อเป็นแม่เต็มตัวให้ลูกคืออย่างเดียวเลยอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่างเงี้ยค่ะจะได้อยู่กับลูกนาน
ไม่ใช่เลย ก็ซื้อมาฟังเสียงไม่ได้ซิ่ง
ๆ
ฟังเสียงอย่างเดียว
เห็นปะล่ะถึงได้ซื้อได้เพิ่งซื้อเพราะว่าที่ผ่านมาคือโดนเบรกว่าเป็นห่วง
ค่ะ
เรื่องรถอ่ะ
พอเริ่มเหยียบเร็วปุ๊บเจมี GPS ไงเพราะว่าความเร็วมันเตือนโทรมาตัวเองขับเร็วล่ะ ว่าแซงเฉยๆไม่ใช่
เป็นห่วงเป็นห่วง
แล้วในวันเกิดเหมือนมีศิลปินมาเซอร์ไพรส์ด้วยป่ะ
เยอะค่ะก็เป็นพี่ๆพรรคพวกเป็นพี่ก้องนะเป็นโจอี้เป็นพี่เบลอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆน่ารักมากพวกเราอ่ะตั้งแต่ย้ายไปอยู่กรุงเทพอ่ะรู้สึกว่าได้รับ connection ที่น่ารักมากขึ้น
พี่ชายสุดที่รัก
ได้อยู่กับพี่ๆศิลปินนักร้องแบบ happy มากขึ้นค่ะขอบคุณทุกคนที่แบบเหมือนพี่ๆเขาเปิดใจให้เจนนี่ยิวมากขึ้นเพราะก่อนหน้านี้หนูไม่ค่อยเข้าหาใครอะไรเงี้ยทุกวันนี้คือเพื่อนเยอะมาก
ไม่ลองถามเรื่องอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกรักหนักแน่นขนาดนี้โลกสามใบสี่ใบไม่สามารถทำเรา ได้
ยิวเจนเหรอ
โอ้
ลูกเนาะ
อะไรที่มันรู้สึกแบบ
อ๋อหมายถึงว่าแบบเรื่องไม่นอกใจอะไรเงี้ย
ใช่เพราะหลายคนถ้าไปถามตัวมีโลกสองใบมีโลกสามใบอะไรเงี้ยแต่คู่เรามันดูมีเราแค่สองคน
มันคือการยับยั้งชั่งใจนะแน่นอนเราแบบว่าเห็นผู้หญิงผู้ชายเห็นคนหน้าตาดีมันก็แบบอุ้ย หน้าตาดีจังเลยแต่ว่าทีนี้มันอยู่ที่ ความ คิดแล้วว่าเราจะแบบว่าเอ้ยเราจะทำไปเลยไหมหรือว่าเราจะ รักษาครอบครัวไว้เพราะว่า ถ้าเราทำปุ๊บอะมันไม่ใช่แค่เราที่เสียใจมันคือลูก มันทำให้ผมกับเจนแข็งแรงมากในเรื่องนี้เพราะว่าเรานึกถึงลูกไว้ก่อนครับ
ใช่ค่ะเรื่องนี้แบบสบายใจได้เหมือนทำนางงามเหมือนกันนะก็จะมีแฟนๆที่แบบเฮ้ยพี่เจนเนี่ยกองถ่ายก็ถ่าย portrait ชุดว่ายน้ำนะพี่ยิวอยู่อะไรเงี้ยพี่เจน happy หรอพูดตรงๆนะไม่เคยเอาเวลามาคิดเรื่องแบบนี้เลยด้วยความที่ไว้ใจแล้วก็มั่นใจซึ่งกันและกันแล้วก็ รู้ว่าเขาเป็นคนฉลาดรู้ว่าเขาอ่ะแบบเป็นคนที่ยับยั้งชั่งใจได้เก่ง แล้วก็รู้ด้วยว่าถ้าเราทำอะไรที่ไม่ดีอ่ะ เราอาจจะแบบเสียเขาไปได้อะไรเงี้ยเขาจะเป็นคนค่อนข้างเด็ดขาดแล้วก็มั่นคง
ยิวเมียดุไหม
ดุครับแต่ว่าก็เข้าใจเพราะว่ามันเจนดุอยู่แล้วดุมากเพราะว่า นิสัยเขาแต่ว่า ผมอ่ะ พยายามจะไม่เอาเรื่องอะไรพวกนี้มารบกวนชีวิตเพราะไม่งั้นอะถ้าเรามาพะวงอยู่เรื่องแบบเฮ้ยเมียเราผัวเราจะไปทำมานุ่นอันเนี้ยเราไม่พักเราจะแบบไม่มีเวลามาสร้าง
มาคิดงาน
ชีวิตมาสร้างงานอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ passion เดียวกันศีลค่อนข้างเสมอกันเรื่องของการหาเงิน
ใช่ใช่
อ่า
การวางอนาคตลูก
อ่า
เจนนี่ย้อนถามถึงเรื่องรถลิลลี่มันมีคนออกมาบอกว่า แม่เอารถคันนั้นอะไปขายแล้วติดหนี้
ไปขายสรุปว่าจริงไหม
ใช่ค่ะเคยมีกรณีนี้แต่ว่าหนูเป็นคนเอากลับมาแล้วเพราะหนูรู้สึกว่า ซื้อมาแล้วแล้วพอขายไปในราคาถูกอ่ะ เราก็ไม่รู้เหตุผลที่แท้จริงเนาะว่าขายไปทำไมแต่หนูอยากได้กลับมาเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเสียดายรถคันนี้มันควรจะอยู่ที่บ้านเราแล้วก็อีกอย่างคือกลัวเสียชื่อด้วยนะวันนั้นแต่วันนี้พอมันเกิดขึ้นแล้วหนูก็เปิดใจพูดกับทุกคนค่ะว่าโอเคค่ะมันเคยถูกขายไปแต่หนูเอากลับมาแล้ว
เราตกใจไหมที่เราเพิ่งให้ตัวลิลลี่ไปแล้วอยู่ดีๆลิลลี่ก็ถูกเอาไปให้คุณแม่
อ๋อจริงๆอ่ะหนูไม่ได้ตกใจกับเหตุการณ์อะไรแบบนี้แต่หนูอ่ะ เป็นคนตัดสินใจเป็นหลักว่าควรจะปล่อยไปหรือเอากลับมาได้เพราะว่าเราเป็นคนจ่ายในการเอากลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แล้วตัวลิลลี่ว่าอย่างไงบ้างครับพอหนูเอากลับไป
เอากลับมาแล้วแล้วถามว่าลิลลี่เอาไปขับไหมเขาบอกว่าเขาไม่เอาจริงเพราะว่าเขาไม่ถนัดแล้วก็อีกอย่างอ่ะทีมงานเขานั่งไม่ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยตัดสินใจซื้อใหม่แต่ว่าก่อนหน้านี้ที่จะซื้อใหม่เขาก็เอาไปใช้อยู่นะคะแต่เขาเอามาคืนแล้ว
แต่ไม่ได้เกี่ยวกับว่าขายเพราะว่าเป็นหนี้
อันนี้หนูไม่รู้ หนูมารู้ทีหลัง
อ๋อกับเรื่องนั้นที่เกิดขึ้นใช่ไหม
ใช่หนูมารู้ทีหลังว่ารถไม่ได้อยู่ที่บ้านหนูก็เลยปรึกษาที่บ้านว่าอ่ะรถไปไหนแล้วโอเคถ้าขายไปแล้วราคาเท่าไหร่งั้นหนูขอซื้อกลับได้ไหมหนูก็โทรตรงเองเลยก็ซื้อกลับมาใช่ค่ะส่งคนไปซื้อกลับมา
ยังไม่ค่ะ
แล้วถ้าวันนี้เราได้รู้ความจริงอย่างว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เอาจริงๆก็รู้ค่ะแต่ว่ามัน sensitive
อ่า
นะวันนี้เรารู้แล้ววันนั้นเราไม่รู้แต่วันนี้รู้แล้ว sensitive ก็เลยรู้สึกว่าปล่อยผ่านไปก่อนให้สภาพจิตใจช่วงนี้มัน happy เพราะว่าพอมีน้องอะพี่ไม่อยากเครียดใช่ค่ะแต่มันก็มีปัญหาภายในแหละ
เออ
แต่มัน balance ได้และเจนนี่จัดการเรียบร้อยแล้วค่ะ
เราตั้งมาตรการยังไงบ้างครับหลังจากนี้เพื่อให้ทุกคนในครอบครัวอยู่ได้แบบสบายใจ
มาตรการหลังจากนี้ก็คือทุกคนต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุดเพราะว่าพอเจนนี่มีลูก2คนอ่ะ เจนนี่จะไม่สามารถ control แล้วก็ช่วยเหลือทุกคนหรือว่าเป็น back หลังให้ทุกคนได้เสมอแต่ว่ารักเหมือนเดิมดูแลเหมือนเดิมในฉบับที่สามารถทำได้แต่ใครจะเจอปัญหาหรือว่าจะแบบมีปัญหาชีวิตต่างๆอ่ะช่วยได้หรือไม่ได้อันนี้ต้องดูเป็น step ว่ามันมากน้อยแค่ไหน
เป็นเคสเคส
เป็นเคสเคสไปค่ะ
แต่ยังรักแม่เหมือนเดิม
อุ้ยรักทุกคนค่ะรักแม่รักพ่อรักลิลลี่
เจนรักครอบครัวมากแล้วก็กตัญญูมากๆผมบอกเลยว่าหาคนที่กตัญญูเท่าเจนหายาก พูดเลย
ตอนนี้กำหนดคลอดเมื่อไหร่ครับเจนนี่
ปลายกรกฎาคมค่ะ
ปลายกรกฎาคมไอ้ที่เหนือการดราม่าชื่อลูกยังไงบ้าง
จ้ะ งงมากเลยแม่หนูอะ
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
นอกจากช่วยเรียนแล้วนี่ช่วยตั้ง
ชื่อเจนย่า
เจนย่าน้องเจนย่า
และด้วยความที่ช่วงเนี้ยจะเห็นว่าไลฟ์น้อยลงเพราะว่าพอเจอ toxic อะจะควบคุมอารมณ์ยากด้วยความฮอร์โมนมันรู้ว่ามันเหนื่อยอะมันเบื่อ
พอจำได้ไหมว่าคอมเมนต์วันนั้นนะมันเขาพูดเราว่าอะไร
คือคอมเมนต์น่ะทุกคนบังคับให้เจนนี่เปลี่ยนชื่อลูกไม่ทุกคนหรอกส่วนใหญ่ที่คอมเมนต์ว่าแบบ ชื่อเหมือนแม่ไม่ดีนะ ต้องชื่อนู่นนะ ต้องชื่อนี้นะ ต้องเปลี่ยนนะ หมอดูเขาบอกอย่างนั้นอย่างเงี้ยจนมันทำให้เจนนี่แบบ toxic ก็เลยออกมาบอกว่า คงไม่ได้ตามใจทุกคนนะ คือด้วยลูกของเราอะ อยากตั้งเองหรือถ้าใครแบบว่า อยากรู้ว่าการตั้งชื่อให้ลูกของตัวเองมันเป็นยังไงอะลองมีลูก
ก็คือว่า ทุกคอมเมนต์ที่คนคอมเมนต์อ่ะ คือเราคุยกันมาหมดแล้ว
ใช่
คือเราเถียงกันมาก่อนแล้ว
คือผ่านการคัดกรองมาหมดแล้ว
ก็สุดท้ายก็ถ้าสบายใจก็
ใช่
ให้แม่สบายใจสุดท้าย
สุดท้ายเขาก็ยอมให้หนูตั้ง
มันอยู่ที่ความสบายใจของพ่อแม่ครับจบ
เจนย่านะคะน่ารัก ตอนแรกจะให้ชื่อเจนย่า แต่เขาบอกว่าถ้าชื่อเหมือนแม่ไม่ดี ก็เลยใส่เลข8เข้าไปก็เลยเป็นเจนย่า
เจนยา
สนับสนุนโดยสีพึ่งเมตตา สมปรารถนาพันล้าน รุ่น 888 กูให้มึงรวยเศรษฐีพันล้าน โดยมาดามแบมแบมกัลยากร